ใต้แป้น Story AnthonyDavis หนึ่งใน power forward ที่เก่งที่สุดใน NBA ในทุกวันนี้นะครับ เขาเป็น power forward ที่มากพรสวรรค์ เล่นเกมวงในก็ทำได้ดี เล่นวงนอกก็ทำได้ดี skill การเล่นบาสครบเครื่องมากๆ รวมถึง sense บาสเกตบอลเนี่ยอยู่ในชั้นสูงนะครับ วันนี้จะพาคุณมารู้จัก Anthony Davis มากขึ้น สิบ ข้อกับ Anthony Davis ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน มีเรื่องอะไรบ้างไปลองรับฟังกันดูนะครับ เรื่องแรกเลย Anthony Davis เป็นคนเมืองชิคาโก เขาเป็นคนรักเมืองชิคาโกมากๆ เขาเติบและโตในเมืองชิคาโก และก็เล่นบาสที่ชิคาโก ครั้งหนึ่งอีวานเทอร์เนอร์นะครับหนึ่งในนักบาส NBA เนี่ยได้บอกว่าใครก็ตามที่เป็นนักบาสและมาจากเมืองชิคาโกเนี่ยนั่นคือนักบาสตัวจริง และก็เป็นนักบาสของจริง เพราะว่าคนในเมืองชิคาโกเนี่ยบ้าเล่นบาสมาก และก็ทุกคนเนี่ยพร้อมจะขยี้กันตลอด ใครสักคนหนึ่งที่สามารถผ่านการเล่นบาสในเมืองชิคาโกได้ จะสามารถเล่นในลีกต่างประเทศได้ ลีกในประเทศได้ และก็พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นของจริง เพราะผ่านเรื่องราวยากลำบากมากๆในการเล่นบาสในเมืองชิคาโก Anthony Davis เป็นหนึ่งในนักบาสที่เก่งที่สุดในเมืองชิคาโกนะครับ เรื่องต่อมาไม่เคยลืมบุญคุณนะครับ Anthony Davis แม้ว่าจะเข้ามาอยู่ใน NBA แล้ว แต่ครั้งหนึ่งโรงเรียนของเขาในวัยเด็กนะครับ ขาดสนามบาสไม่มีสนามบาสแล้วก็ไม่มีห้องสมุดนะครับ เขาในวันนั้นเนี่ยอยู่ใน NBA ประมาณฤดูกาลที่ สอง เขาได้บริจาคเงินของตัวเองประมาณ หกหมื่นห้าพัน เหรียญ รวมถึงเมื่อทุกคนเห็นเขาทำบุญเนี่ยสปอนเซอร์ต่างๆก็สนับสนุนเขาด้วย ไนกี้ส่งรองเท้ากว่าร้อยคู่มาแจกเด็ก รวมทั้ง Anthony Davis เองเนี่ยยังเปิดแคมป์บาสเกตบอลเพื่อส่งมอบแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นหลังในโรงเรียนที่เขาเกิดมานะครับ เรื่องต่อมานะครับ Anthony Davis เนี่ยคือหนึ่งในเครื่องจักรล่าสกอร์ของ NBA เขาเป็นเด็กดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงมาก ในช่วงที่เล่น NBA เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับนั่นคือการบล็อก เขาเป็นแชมป์บล็อกถึง สาม ฤดูกาล แต่อีกหนึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยนั่นคือการทำสกอร์นะครับ เขาเคยทำ ห้าสิบสอง คะแนนไว้ในออลสตาร์เกม และก็ในวันที่ peak ที่สุดของเขาเนี่ยเขาเคยทำ ห้าสิบเก้า คะแนน ยี่สิบ rebound สี่ assist ใส่ดีทรอยต์พิสตัน วันนั้นเนี่ย field goal ของเขาเรียกว่าโหดมากๆ เขายิง สามสิบสี่ ลง ยี่สิบสี่ field goal เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิง สอง ลูกลง สอง ลูกไม่พลาดเลยนะครับ Anthony Davis ยังเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำคะแนนระดับ สองพัน ในปี สองพันสิบเจ็ด ได้อย่างสบายๆ เขาเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในลำดับที่ แปด ที่สามารถทำคะแนนระดับ หนึ่งหมื่น ใน NBA ได้ ในเกม top ๆของ Anthony Davis เนี่ยเขามีทำ ห้าสิบเก้า คะแนน ห้าสิบสาม คะแนนใส่ฟีนิกซ์ซัน ห้าสิบ คะแนนใส่ทิมเบอร์วูฟ เดนเวอร์นักเก็ตและกด สี่สิบแปด คะแนนใส่ดัลลัสมาวริกและก็นิวยอร์กนิก Anthony Davis skill การทำแต้มเขาครบเครื่องมากๆ การเล่นวงในยากจะหาคนจะหยุดเขาอยู่ การขึ้นลง การเล่น transition game ก็ทำได้ดี รวมถึง skill ต่างๆ นี่คือเครื่องจักรผลิตสกอร์ที่โหดมากๆคนหนึ่งในยุคนี้นะครับ เรื่องต่อมาของ Anthony Davis นะครับ นั่นคือชื่อเล่นของเขานะครับ ชื่อเล่นที่คุ้นหูมากที่สุดเนี่ยนั่นก็คือ เอ ดี หรือว่าชื่อเล่นที่รองลงมาเนี่ยใครหลายคนก็จะมักเรียกว่าพี่คิ้ว เพราะเขามีคิ้วอันโดดเด่นนะครับ แต่ว่าชีวิตในวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาได้รับฉายาว่าไอ้อ้วน เพราะตอนเด็กของเขาเนี่ยมีรูปร่างอ้วนๆอวบๆนะครับ ทุกคนเลยเรียกว่าแฟตแมนหรือว่าเด็กอ้วนมาตลอด และก็ในระดับมัธยมเนี่ยเขาเคยได้รับฉายาว่าเป็นสไปเดอร์แมน เพราะตัวเขาเองเนี่ยมีแขนที่ยาวมากอย่างกับสไปเดอร์แมนนะครับ เรื่องต่อมานะครับ Anthony Davis ได้ทำฝันของตัวเองสำเร็จเรียบร้อยแล้ว Anthony Davis ได้บอกว่าเด็กทุกคนที่เล่นบาสเกตบอลเนี่ยอยากจะขึ้นปก เอ็น บี เอ ทู เค สักครั้งหนึ่ง และตัวเขาเนี่ยเหมือนฝันที่เป็นจริง เขาเคยขึ้นปก เอ็น บี เอ ทู เค ใน เอ็น บี เอ ทู เค สองพันสิบหก และก็ เอ็น บี เอ ทู เค สองพันยี่สิบ เขาบอกว่าใครก็ตามที่เล่นบาสเนี่ยก็ต้องบ้าเล่นเกม ทู เค และก็จะต้องมีความฝันว่าสักครั้งหนึ่งขอให้ตัวเองได้ขึ้นปกสักครั้ง แต่ตัวเขาเนี่ยโชคดีมากๆ ที่ได้ขึ้นปก เอ็น บี เอ ทู เค ถึง สอง สมัยนะครับ เรื่องต่อมานะครับ นั่นคือฟอร์มโหดสัตว์ในเพย์ออฟ ผู้เล่นหลายคนเล่นเพย์ออฟมักจะฟอร์มไม่เหมือนฤดูกาลปกติ แต่ Anthony Davis เป็นคนหนึ่งที่เล่นฟอร์มสม่ำเสมอมากๆ ในปีกับลอสแอนเจลิสเลเกอร์เขาก็พาลอสแอนเจลิสเลเกอร์เป็นแชมป์ได้ แต่ครั้งแรกที่เล่นเพย์ออฟเนี่ยนั่นคือฤดูกาลที่น่าประทับใจ ในปีแรกที่เขาเล่นเพย์ออฟเนี่ยเขาต้องเจอกับโกลเด้นสเตทวอริเออร์ในยุคทอง เขาต้องเจอเคอรี่ เคทอมสัน เดมอนกรีน แต่ตัว Anthony Davis ที่ไม่มีประสบการณ์ในเพย์ออฟสามารถระเบิดฟอร์มเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย และ สิบเอ็ด rebound นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่เล่นเพย์ออฟครั้งแรก และมีฟอร์มระดับ สามสิบ แต้ม สิบ คะแนนในรอบ สี่สิบ ปีนะครับ เรื่องต่อมานะครับ Anthony Davis เนี่ยไม่ได้สนใจแต่เรื่องในสนามบาสเท่านั้น เขายังโกยรายได้นอกสนามเป็นกอบเป็นกำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า เนี่ยที่เขาได้ถ่ายหนัง Space Jam กับเลบรอนเจมส์นั่นก็คือหมุดหมายอันยิ่งใหญ่ รวมถึงเขายังเป็นเจ้าของแบรนด์มันฝรั่ง และก็เป็นพรีเซนเตอร์อีกหลายต่อหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง Beats หรือว่ารองเท้าไนกี้ Exxon Mobil หรือว่า First Entertain Credit Union และก็มีอีกหลายต่อหลายอย่างที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ นอกสนามเนี่ย Anthony Davis โกยเงินเป็นกอบเป็นกำนะครับ เรื่องต่อมานะครับในปี bubble นะครับ ในปีนั้นเนี่ยที่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ได้แชมป์อยู่ใน bubble league Anthony Davis เป็นช่างเทคนิคประจำทีมลอสแอนเจลิสเลเกอร์เขาจะมีเครื่องเสียงต่างๆ นานานะครับ เพื่อนร่วมทีมได้บอกว่าห้องของ Anthony Davis เนี่ยเป็นห้องไว้สำหรับฟัง rap battle เมื่อมี rap battle มันๆเนี่ยทุกคนทั้งทีมเนี่ยจะเฮโลมาห้องของ Anthony Davis และก็มาเชียร์ rap battle ร่วมกันในปี Bubble League นะครับ เรื่องต่อมานะครับมันเป็นประสบการณ์ของ Anthony Davis กับโคบี้ไบรอัน โคบี้ไบรอันกับ Anthony Davis มีความสัมพันธ์ร่วมกัน หลังจากที่ Anthony Davis เข้าสู่ NBA นะครับเขาได้ไปร่วมทีมโอลิมปิกในปี สองพันสิบสอง ตอนนั้นเนี่ยโคบี้ไบรอันอยู่ในช่วงท้ายอาชีพ ส่วน Anthony Davis เป็นเด็กสุดของชุดนั้น โคบี้ไบรอันได้บอกว่า Anthony Davis เนี่ยไม่เหมือนผู้เล่นคนอื่นนะครับ เด็กคนนี้แตกต่างจากคนอื่นมาก เขาจะคอยมีคำถาม เขาอยากศึกษาเกมบาสจริงๆ เขาคอยถามโคบี้มาตลอด ขอทักษะต่างๆ ขอเทคนิคต่างๆ จากโคบี้ไบรอัน เขากับโคบี้มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมากๆ รวมถึงโคบี้ไบรอันได้ไปคุยกับเซเลน่าวิลเลียม เรื่องวิธีการฝึกซ้อม การทำตัวในสนาม การทำตัวยังไงให้เป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลก Anthony Davis ก็เฝ้าจดจำเทคนิคของเซเลน่าวิลเลียม รวมถึงโคบี้ไบรอัน แล้วก็มาปรับใช้เป็นตัวเขา เรื่องสุดท้ายนะครับ นั่นคือทัศนคติของ Anthony Davis ต่อการเป็นแชมป์ ในวันที่เขาย้ายจากพิลิแกนมาอยู่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ ใครหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเหมือนเขากำลังทรยศทีมที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมา Anthony Davis ได้บอกว่าสิ่งที่เขาโฟกัสและให้ความสำคัญมากที่สุดเนี่ยนั่นคือการเป็นแชมป์ การเป็นผู้เล่นอาชีพสักหนึ่งคนเนี่ยการเป็นแชมป์สำคัญที่สุด การเป็นแชมป์สำคัญกว่าเงินทอง การเป็นแชมป์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในวันที่เขาย้ายมาอยู่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยเป็นวันที่โชคดีมากๆ เขาอยู่ในทีมที่ดี มีเพื่อนร่วมทีมที่ดี มีคนคอยสนับสนุน เราสามารถคุยกันได้ดี เป็นทีมที่ดีมากๆหนึ่งทีม และก็ทีมทีมนั้นเนี่ยมันสามารถก้าวไปสู่แชมป์ได้ ในวันหนึ่งที่เขาเลิกเล่นไปเนี่ยเขามองกลับมาเนี่ยเขาก็ยังเป็นผู้เล่นระดับแชมเปี้ยน สุดท้ายแล้วผู้เล่นที่ดีควรจะเป็นแชมป์ นี่คือทัศนคติของ Anthony Davis นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ